ครับ เจเกน ต้นล้ม หัวหินแตกตัวเหี้ยอะไรเบรแล้วน่ะ ไอ้ชิ้นปัว
Awesome.
อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้วันนี้อากาศโคตรร้อนนะทุกคน
ก็จะลงขอบๆก็ได้อีว่าอีเวนต์
เล่นไปกระตุกไปนะครับ
Marked a location.
แล้วก็อากาศไม่ค่อยดีนะครับ มีแต่ฝุ่นนะทุกคน ออกบ้านก็รบกวนช่วยกันใส่แมสด้วยนะครับ ก็อยู่บ้านถ้าถ้าร้อนนะ ก็แนะนำนะครับ อาบน้ำ <laughs> เพิ่มค่าน้ำไปอีก อืม มันไม่ไหวจริงๆนะ เสียงหน้าผมมีคนนะครับ ข้างล่าง
ล้มไปหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ไปไปไหนละ ตัวเดียวเองเหรอ ตัวเดียวครับ ไม่มีเพื่อนด้วย โอ้ขี้เกียจหานะ ปล่อยให้มันจมน้ำตายนะครับ ค่อยๆช้าอย่างทรมาน โอ้ยเนี่ย ตัว ผมได้คิวมาสองคิว แบบฟรีๆ เกือบละ เกือบสามละ แต่ไม่สามไง ตรงขวาน่าจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเดินซ้ายก่อน อุ้ย ไกลๆ น็อก โอ้โห มันลาด
โอ้โหจบเลย
โอ้โห เห็นปะ
เออเห็นดิไอ้เหี้ยหมด
ตาย
หมดเสียงเลย
ไม่เป็นไรเราเอาใหม่ ปล่อยเขาลาดไปนะครับ ตอนนี้ของเรายังไม่ค่อยฟูเลย ขอจกก่อน ตอนนี้คือขอจกก่อน
เอาคะแนนจาก
โอ้โห
damage ล้วนๆเลยนะ
ร้อนมากนะครับ จะได้อัดคลิปก็คือตอนกลางคืนเลยเนี่ย พอเรามาตอนบ่ายคือกระตุกมาก ข้างหน้าผม เดี๋ยววางฟ้าไปนะครับ อุ้ย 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 จุก จุก จุก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออจุก ความยาว ที่วาร์ปมันเกรียนมากนะครับ พอเรายิงไปนอกตัว <laughs> เรา
จุบเลยจุบเลย
กลับมาโคตรเกรียน ปึ๊บ วาร์ป ปึ๊บ สวย หมดละ เอาหมดละ ไวจริง มีพรมใช่ไหมเดนไป ไปกัน สวย let's go อุ้ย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 
โอ้ยเชี่ย
มันดัก ได้เล่น ผมบอกเลยว่าได้เล่น ยิงแบบเนี้ย
มาแล้วมามาขวาแล้วกัน
ไม่ คือถ้ายิงให้ตายก็ยังไงอยู่ เดี๋ยวเราเอาระเบิดปาให้มันเต้นครับ เต้นหน่อย เต้นหน่อย อากาศมันร้อนเนี่ย ต้องเต้นหน่อย เออ มันเต้นแล้วครับ
เต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็ว
เดี๋ยวเราอ้อมขวานะ เฮ้ย มันมาว่ะ
ก็เลยเปิดมาทางที่
โดนครับ โดนนัดหนึ่ง มาแล้ว อุ้ย อุ้ย สวย
ไม่ไหวไหว
โหเลือดเหลือขีดเดียวเกือบไม่รอด เกือบไม่รอดนะ ตายแล้ว
ตอนนอนมันสามารถขับได้เหรอวะ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
สังเกต
เพื่อนร่วงแล้วน้องแดนนี่
มาได้ไหม
โอ้โหแล้วโดนดักอ่ะกะจะขึ้นพรมซะหน่อย เรียบร้อยเลยอะตัวมันดัก ซ้ายไม่มีนะครับ เสียงปืนข้างหน้านะ อุ๊ยนี่ไง ด้านขวานะครับไกลๆ โอ้โห ซ้ำไม่ได้อะ เดี๋ยวเราดูตัวใกล้ก่อนนะครับตัวใกล้อยู่บ้านขวานั่นเอง หาไม่เจอว่ะ ใจเย็นนะครับวางเป้ารอแถวๆตรงที่เรารู้ว่าจะมีคนนะ ตอน นอกไปละ บ้านนี้ตัวเดียวแล้วก็ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมี
หือ
ขึ้นไปไงเนี่ยโอ้โห
โอ้โหไงวะ
แล้วขึ้นยากขึ้นเย็นเอ้ยประตูก็โล่งเอ้า
ไม่ก็รู้
ปิดประตูนะครับ
มันจะเป็นคนทำ
แหมจะจ้องเหรอน้องอืม
โอ้สุดยอดมากเลยครับสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเราไปซื้อที่วาร์ปนะครับเดินข้ามไปไม่น่า work นะเรามีตังค์อยู่ห้าสิบกว่าบาท
เออเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยสุดยอดมากเลย
ซื้อที่วาร์ปสองอัน แจม นี่ครับแล้วก็วาร์ปไปเลย
Marked a location. Marked a location.
เกรียนจัดนะที่วาร์ปอึ๊บ จุกจุกเฮ้ย จุกเออเนี่ยโคตรเกรียนนะยิงหลบยิงหลบ
Enemies ahead!
กระตุกกระจัด
Watch out!
กระตุกกระจัดแปลว่าอะไรแหลกนะครับ โอเค วาร์ปไป
เฮ้ย
อุ๊ย
เชฟบอสนะไป
ตัวนี้เชิงหนาเฮ้ยอ่ะอยู่ข้างบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีลูกซอง อุ้ยกลัวด้วยไงเราก็กลัวลูกซองด้วยอืมมาดิ
ปลุกซ้อนซ้ำเหรอ
เชิงเชิงเชิงหนาหนา
เคยเห็นว่า
อุ้ยมันวิ่งจุกโอ้โหข้างบนนั่น
แต่เขาพูดไปเสิร์ช มีบ้าง
บนนี้เลย เรียบร้อยสวย
เจ็บบ้างสวย
สวยแดน ตายไปอีกครับข้างหลังเรามานะ
Watch out!
อุ้ย น้องหนึ่ง
Help!
หน้าผม
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วจะตายแล้ว
น้องสอง ข้างหน้ามาอีก น็อกสามสวยหมดี
อ
โอ้ตัวนี้เจ็บพอดีอ่ะดีนะข้างหลังมันช่วยผมเองนะ
แอม
ชุบเพื่อนก่อนครับ บนเขามีนะ
ขึ้นมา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 
โอ้ยแบงค์มาได้แล้วแบงค์ อยู่บนเขานะครับ โอ้โหยังไม่โดนเลยอ่ะ
Watch out!
อยู่ของนะครับขอเก็บของก่อนนะ อืม แอคไปหนึ่งที ยิง ยิงไปสาม ไปลุย เดี๋ยวเราวาร์ปไปนะครับ วาร์ปนี่เกรียนจริงนะ วาร์ปนู่นนู่นนี่ โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้โห โคตรกระตุกครับทุกคน เฮ้ยเยอะเยอะ
Marked a location.
โอ้ยน็อก โอ้โหนึกว่าจะไม่น็อกอะยิงจนกระสุนหมดอะ
ค้างไอ้เบ็ด
โอ้ยข้างหน้า ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง หมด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 ไปที่หนึ่ง โอ้ยกระตุกมากทุกคน ตรงนี้กระตุกมาก คนเยอะแน่เลย
กูค้างไปแล้ว
คือ iPad ร้อนมากนะครับตอนนี้ เล่นไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยฟาร์มแต่จะทุยเฟรมเรทแม่งตก
อืม อืม ข้างนอก อุ้ย ใครยิงน็อกไว้อะ ขอซ้ำหน่อยนะ
โอ้ยเหี้ย ฟาบแม่งรัวๆเลย
คิวฟรีนะครับ หนึ่งตัวเอ้ย
กูฟาบโคตร
เฮ้ย ยิงได้ไงเนี่ย
อะไรวะน่า
เอ้า
Watch out!
ไม่รู้ทุกคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ยิงไปมั่วๆ มันโดนเฉยเลย
อะไรละ
ยิงด้วยประสบการณ์ล้วนๆนะ ข้างหน้านะครับ
เห็นตัวให้ไหนฮะเนี่ย
Marked a location.
โอเค โทษเพื่อนอันนึง
ว่าบัตรทันแล้ว
คานละกลับ โอ้ย คานกลับก็ไม่ได้
ยังไม่ใช่บัตรเดียวไม่ใช่บัตร
จะบอกว่าคานกลับเข้ามาในอันนี้ วาร์ป แต่ว่ามันไกลเกิน
สายบะสายบะ
ซ้าย น็อกตัวหนึ่งอุ้ยขวายิง
เดี๋ยวตะตุ้ยเดี๋ยวตะตุ้ย
เฮ้ย มันจะขึ้นทำไมอ่ะ สอง
เออสวยละสวยละ
น็อกไปสองละ ซ้ำตัวหนึ่ง ซ้ายน็อกอยู่ น่าจะมีเพื่อนอยู่อะ เพื่อนมันน่าจะไปชุบนะครับทุกคน
Watch out!
ด้านซ้ายเนี่ย
กูเข้าหลังกูเข้าหลังห้า
สวยแดน แล้วลืมบอกเมื่อ กี้มีคน
Watch out!
เพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงบอกตา
ลืมบอกเลยโทษ มีคนนะเมื่อกี้
สารละกูเกือบตาย
เห็นปะ
มันอยู่เอ่อบ้านสามชั้น
ระวังนะ ระวัง
Watch out!
มีคนเด้อ
มันกำลังมา
ระวังเพื่อน
Help!
โอ้โห
เบื่อ
ลูกซองด้วย ตายแล้ว โทษเลยเพื่อน ไม่ไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ยหน้าหายเป็นหูมด
มาไม่ทัน ระวังตี้หลังนะ ตี้หลังอย่ามานะ ตี้ที่ยิงข้างบนอ่ะ มันน่าจะชุบกันละ
เวลาสนุกแล้วสิ
ในบ้าน ระวังเป้ารอนะครับโอ้ย สวยเพื่อน
อืม
เบอร์สี่เอาแล้วเบอร์สี่เอาให้
อื ม
อุ้ยนอกวง
ครับ
หัวแตก น็อกหนึ่ง
เจเกน ต้นล้ม หัวหินแตกตัวเหี้ยอะไรเบ็ดแล้วน่ะ
เฮ้ย
ไอ้ชิ้นนี่ปัว
Awesome.
ไม่รู้เหมือนกันว่ายิงได้ยังไง
ไอ้ที่รักนี่โปไอ้เหี้ย
Watch out! Okay.
โอ้ ชุบได้ปะน่ะ ชุบได้นะเพื่อน
ไอ้รักนี่โปเด้อ
มาละ โอ้แบก โอ้ ไม่ทัน โทษเลย วงแรงมากอ่ะ เข้าวงก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ เฮ้ยอันนั่นอะไรอ่ะ อุ้ยคนนะครับโอ้โหนึกว่าบอท ไม่ใช่นึกว่าบอทหรอนึกว่ามอเตอร์ไซค์ข้ามไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คว่ำเออ
ไม่เป็นเรื่อง
บอทตัวนี้บอทบอทของแท้ ของแท้เลยบอท
เฮียโปเนียนโปเนียนไอ้ซัส โปเนียน
เราวิ่งเข้าวงข้างหน้านี่ครับ
แยกแบรนด์เลยเนี่ยไอ้เหี้ยโปใช้โปรแกรมเล่น
ต้องเดินดูระวังนะ เดินดูก็เช็คไปนะครับไม่งั้นอาจจะร่วงได้นะ น็อกหนึ่ง
ไม่เหลือ งูเขามา งูเขางูเขา
มุมมันได้เปรียบกว่าครับเดี๋ยวเราหาที่หลบปั๊มยาว งั้นเราร่วงนะครับ ถ้าขืนไปอย่างนั้นนี่ตายแน่นอน
ซาวคิวจะไปพลาดนะบายเบสซาวคิวแล้วหนึ่ง
ใจเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเนินต่ำนะ
คลิปนะบ่ายคลิป
หาเกาะนะครับเกาะเราไม่มี
คลิป
มันนอนยิงอ่ะมันเลยแบบกระสุนมันนิ่งนะต้องระวัง
อะไรอะไร
ตอนนี้มีโอ้โหเกาะหนึ่งสวยแจ่มเลยตอนนี้ ซ้าย มีภูเขาเนี่ยอ้าวแล้ว เพื่อนรู้ไหมเนี่ยภูเขามีเพื่อน
Watch out! Help!
เออเรียบร้อยเพื่อนอ๋อเพื่อนใหม่ก็
ไม่รู้ เหี้ย สามหนึ่ง
ใครเขาตั้งเป็นเบอร์โทรครับเนี่ย
สองหนึ่ง
<laughs> สงสัยอยากให้โทรหาหรือเปล่า
ไปแล้ว
มีเกาะไหมครับตรงนี้โอ้ไม่มีเกาะนะเกาะแดงตัวนี้ มันมีกอซ่านะเปลี่ยนเลย ปืนแรงปืนดีปืนคุณภาพ ยังไม่เจอนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละข้างบน
สองหนึ่งเป็นแค่คำนิยาย
กับข้างล่าง
เอาได้แล้วเพื่อน
ตัวเอ้ย แถวไหนน่าจะหลังต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราเน็ตเช็ค
เออมาเห็นมึงเหรอ
ปาสโมกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวข้างบนเนี่ยจะเห็นเรานะตอนเราเน็ต
กูไปหามันตัวเยอะ
โอเค ใช่ละมันอยู่ตรงซ้ายนะครับเน็ตเลย
ลองดูอ่ะ ลองดูป่ะหามาหันที่อย่างเลยมุมมองพอยี่มองมาหันนะ
ค่อยๆเล็งนะครับเหลือสักสามวิค่อยปล่อยสวย พอดีไหม เรียบร้อย
เออแม่นวะ
อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้ระเบิด โดนใส่หัวแต่ไม่ตาย
วงมาแล้ว
ตรงเป๊ะเลยอ่ะมันตรงเหมือนกันนะ ใช้ดวงหรือเปล่าเนี่ยโคตรดวง อุ้ยมันเห็นนะครับเดี๋ยวเราแอบตรงนี้ แอบไปหลังสโมกอ่ะ
ลุ้นยิ่งผายลุ้นเหี้ย
ดีนะเราปาสโมกครับก่อนหน้านี้ เหลือตัวท้ายนะครับใจเย็นนะไม่ต้องรีบ โอเค ลุกเลยนะครับ เดี๋ยวปลานี้ล่อความสนใจซะหน่อย โอเค
เฮ้ยไปโดนแล้ว
โอ้โหแล้วยิงวิ่ง เดี๋ยวปลาที่เต้นนะไปตรงหลังหินนะครับถ้ามันชุบนะ
ไอ้ยอ
โอ้ขวาอุ้ยปลาไฟว่ะ อุ้ยซ้ายครับ
เฮ้ยมันเต้นมันเต้น
โอ้โหกระสุนหมด เดี๋ยวเราปาไฟนะครับ เก็บ option เยอะๆนะครับ เวลาเล่นจะได้ใช้ได้นะ เฮ้ย โดน นิดนึง เรียบร้อย Let's go
Awesome.
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
Awesome. Victory belongs to us.
มา chicken dinner
กินไก่ กินละเว้ย แม่ยิ้ม ได้แล้ว น้ำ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 ก๊อกน้ำสก
We are number one.